โอเค วันนี้จะมาสอนอัพตัวแบบตึงๆเลยนะ ขั้นตอนแรกต้องมาบ้านแม่มดก่อนแบบ ก็มาร้านค้านี้แล้วก็เอาฟักทองไปแลกอันนี้มา อ่าแลกอันนี้เลยแล้วก็กลับบ้าน ก็ตัวเนี้ยเอามาทำการใส่ออฟเพิ่ม ตัวเนี้ยมีออฟเดียวแถวเดียวใช่ไหม แล้วก็ใส่เพิ่มไปเห็นไหมมันก็จะคูณเป็นเออสองเท่านะเนี่ยเหมือนกันดูดูตามทำแล้วก็ปรับเอาไปใช้ ไหม ไหมไม่ได้ตังขึ้นไปอีกหน่อยนึง แบบนี้เลยวิธีการเออเพิ่มแถวออฟก็ไม่ยากคือใช้ฟักทอง ก็ฟักทองหาจากไหนฟักทองหาจากตรงข้างๆกล่องเงินตรงนี้เลย ลังอันนี้เห็นไหม คือเรา on นานก็ยังมีเจ็ดได้นะ แต่ว่า เอ เอฟ เค ไม่ได้นะกล่องฟักทองห้าม เอ เอฟ เค เพราะว่ามันจะไม่ขึ้น เราต้อง on ในเซิร์ฟตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นกล่องอันเนี้ยกล่องตังมันได้ตังตลอดอยู่แล้ว โอเคนะ ถ้าใครอยากได้ตัวไม่มีตัวมาเอากับเราได้เลย